สวัสดีจ้า SawEsanBanthung วันนี้สาวอีสานบ้านทุ่งสิปิ้งปลาทูมันสู่กินถ้าว่าปลาทูมันนี่ มันก็บ่มีรสเค็มหลายนะจ้า เค็มหน่อยๆแต่ว่าก็มีความเค็มอยู่สาวอีสานสิได้ห่อใบตองปิ้ง ลักษณะแบบนี้ ห่อ สาวอีสานปิ้งปลาทูให้มันสุกแล้วสาวอีสาน จะได้ไปตำแจ่ว แจ่วปลาร้าพริกป่นเนาะจ้าสู่กิน ปิ้งปลาทูมันพร้อมกับตำแจ่วปลาร้า มาเด้อจ้าสาวอีสานเฮ็ดสู่กินแล้วเมนูแซ่บๆแนวกินอีสานขนาดแท้แจ่วปลาร้า ปิ้งปลาทูมันสาวอีสานปิ้งไว้สุกแล้วโอ้ยหอมเลยจ้า นี่ลักษณะปิ้งปลาทูมัน ปิ้งปลาทูแล้วจ้ำกับแจ่ว ที่สาวอีสานตำไว้ จ้า เสร็จแล้วจ้าหอมหลาย มาเด้อจ้ากินปิ้งปลาทูมันนำกัน